สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่นะคะ ในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็มาหาสามหนุ่มค่ะ แต่ว่าเราก็มาเตรียมอาหารไว้ขายพรุ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะนำคะแนนที่ได้นะคะ ไปไปซื้อสันไทยนะคะ มามุงให้พี่คำน้อยนะคะ เพราะว่าคะแนนของเรายังขาดอยู่อีกสองอย่างก็คือค่าสันไทยกับค่าช่างนะคะ นี่ก็เตรียมอาหารไว้แล้วค่ะ แม่ก็ปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มีกล้วยนะคะ กล้วย แตงกวาแล้วก็มันแก้วนะคะ วันนี้ภูเก็ตก็ช่วยตัดค่ะ ตัดออกจากเครือนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายพี่หนุ่มนะคะ น้ององุ่นเป็นคนมานะคะ วันนี้ก็เลย คุณแม่ก็เลยไปซื้อกล้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ชมนะคะ ตอนที่พี่หนุ่มไปบ้านน้องนาโนนะคะใครมารับคะภูเก็ต
นาคันนาคัน
นาขันมารับ
นาคันกับน้ำไม้
นาขันกับน้าไม้มารับนะคะก็
เกลือเตียงเกลือเตียง
ค่ะคุณพ่อไม่ได้มานะคะ
คุณพ่อดูแลคุณปู่อยู่ข้างล่าง
ค่ะ คุณพ่อก็ดูแลคุณปู่ทองใบอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ที่โรงช้างนะคะ แล้วพี่หนุ่มเขาเป็นยังไงบ้างคะตอนลงไป
พี่หนุ่มก็ก็ไม่เป็นไรธรรมดาครับผมครับ
ดีใจไหมคะที่ได้เดินพี่หนุ่มเขาดีใจไหม
ก็ดีใจครับ วันนี้ซ้อนสองวันนี้ซ้อนสอง
อืม ค่ะ
กับนาขันนาขันนั่งข้างหลังปู
นักขัน นักขันขี่ด้วย
ขี่
อืม
ขี่ไปสองคน
ค่ะ
คุณแม่แท็กซี่เขาขี่รถเอง
ก็ฝากแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยมาอุดหนุนผลไม้ของเราด้วยนะคะ อาทิตย์นี้เราจะขายผลไม้ด้วยกันทั้งหมดสามวันนะคะ สามวันด้วยกัน ก็คือวันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สามวันนะคะ ก็ภูเก็ตก็จะไปร่วมงานวันเกิดน้องนาโนนะคะ วันนี้ ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ นี่ก็เกือบห้าโมงแล้วค่ะภูเก็ต
เกือบแล้ว
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวแหละ
ก็เมื่อกี้ใครมาส่งพี่หนุ่มคะ
นาขันนั่นแหละ
นักขันนะคะ คุณแม่ก็กลับมาไม่ทันนะคะ มาถ่ายไม่ทัน ก็ขอขอบคุณนักขันนะคะ ที่มารับพี่หนุ่มของเรานะคะ ไปบ้านน้องนาโนนะคะ เพื่อที่จะไปกินผลไม้นะคะ ในงานวันเกิดของน้องนาโนนะคะ เราตัดแต่เครือเหลืองๆก่อนก็ได้ค่ะ อันเขียวๆก็ไว้วันเสาร์ค่ะปู่ ช่วงนี้ก็กล้วยหายากค่ะ ช่วงเข้าพรรษาค่ะ ไปซื้อเกือบไม่ได้นะคะ กล้วย แต่ว่าก็อยากให้ช้างกินค่ะ มีประโยชน์มากๆค่ะกล้วย ธรรมชาติด้วย น้าเองไปตะเลื่อยตัด ก็ไปดูสามหนุ่มกันเลยนะคะ พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มครับ
เรียบร้อย เก็บแต่โพส
อืม วันนี้ได้เดินเล่นด้วยเนาะวันนี้ น่าจะอารมณ์ดี ใครมารับ นักขันเหรอ วันอาทิตย์ก็จะได้เจอกับเพื่อนซีแล้วนะ เพื่อนซีจะมาหาภูเก็ตมีที่ผูกเป๊ปซี่ไหมคะ
เนี่ยปลูกแถวเสาเนี่ยก็ได้แล้วก็ที่กระดุมก็อยู่ด้วยกันได้
พี่เป๊ปซี่
เมื่อกี้เขาก็ปลูกด้วยกันนั่นแหละ
พี่เป๊ปซี่จะมาหาพี่หนุ่มนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ก็เราก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้พี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่มทำนะคะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอมาลุ้นวันในวันอาทิตย์นะคะ ว่าจะให้ เอ่อเพื่อนทั้งสองเชือกทำอะไรนะคะ เพื่อนเกลือนะคะ เพื่อนซีนะคะสองเชือกนะคะ ก็ อาจจะมีคุณปู่มาด้วยใช่ไหมคะปู่
ระหว่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะ ถ้า บางทีพ่อพ่อรุนอาจจะเอาคุณปู่ทองใบมาด้วยค่ะ แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าท่านจะ มาได้ไหม เพราะว่า ค่อนข้างจะไกลค่ะ จากจากตรงที่ปู่ทองใบอยู่กับตรงพี่หนุ่ม ก็ แล้วแต่คุณพ่อค่ะ คุณพ่อ ถ้าคุณพ่อมาได้ก็ อยากให้มาค่ะ ท่านอยากมาช่วย ไลฟ์สดขายผลไม้ช่วยพี่คำน้อยนะคะ เพราะว่า เรายังขาดค่าช่างกับค่าสันไทยนะคะ ตอนนี้โรงช้างของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โรงช้างของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วของพี่คำน้อย ก็ยังขาดคะแนนอีก เกือบ สี่หมื่นกว่าคะแนนนะคะ สี่หมื่นกว่าคะแนนรวมค่าช่างนะคะ รวมค่าช่างค่าสันไทย พี่โก้ครับ พี่โก้ครับ อืมเดินมามือเปล่านี่ไม่สวัสดีเลยเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาไปชม บ้านของพี่คำน้อยนะคะ นี่เป็นบ้านส่วนตัวของพี่คำน้อยนะคะ เราก็ยังขาด หลังคาค่ะ ก็น่าจะ ไหลอีก ยังไม่ทราบนะคะว่าอีกกี่วันนะคะก็แล้วแต่ ยอดขายผลไม้ของเรานะคะว่า จะขายได้ไหมนะคะ พี่คำน้อยยื่นหัวออกมา ก็ช่างก็ทำงานเสร็จเร็วมากเลยค่ะ ทำไม่กี่วันก็เสร็จนะคะนี่ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้มุงวันจันทร์นะคะ ก็เราก็จะลองขายสามวันดูก่อนค่ะก็คือวันศุกร์ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ถ้าขาดเหลือยังไงก็ต้องใช้เครดิตช่างเอามาก่อนค่ะเอาสันไทยมาก่อน เพราะว่าช่างก็รีบไปทำโรงอื่นต่อนะคะ ก็ขออภัยแม่ๆทุกท่านนะคะที่ไม่ได้ มาถ่ายตอนที่พี่หนุ่มเดินนะคะเพราะว่าต้องมี มีธุระต้องไปซื้อของมาไว้ขายออนไลน์พรุ่งนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ชมนะคะก็ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ อืมเจ้าโก้ยืนโยกใหญ่เลย พรุ่งนี้นะครับจะได้กินผลไม้นะครับ นะครับพี่โก้ บ้านของพี่ชายใหญ่ก็เกือบเสร็จแล้วนะพี่คำน้อยของเรา พี่คนโตของเราจะมีบ้านแล้ว นี่ขนตางอนนะคะนี่ วันนี้ก็ขึ้นมาเตรียมผลไม้ไว้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ขายพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะทำการ ขายผลไม้ออนไลน์ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เหมือนทุกวันนะ เวลาเดิมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะคะที่ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเรานะคะ ทุกคะแนนก็ จะนำไปสร้างบ้านให้พี่พายคำน้อยนะคะ เจ้าหนุ่ม วันนี้ได้เดินออกไปเจอสาวๆด้วยดีใจไหมครับ อ่า น่าจะดีใจนะคะ เพราะว่า นานๆทีจะได้ออกเดินนะคะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มบอกว่าดีใจครับ เห็นสาวๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ได้เจอเพื่อนด้วยก็คือพี่เป๊ปซี่ วันอาทิตย์หน้าเพื่อนจะขึ้นมาหาเรานะพี่หนุ่ม เป็นเด็กดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีเด้อ อย่าดื้อเด้อพี่หนุ่มเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ